มีแล้วแบ่งปันช่วยเหลือกันให้ปวงชน ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้จัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันขึ้น โดยแบ่งมอบพื้นที่ให้กำลังพล Army Delivery ของหน่วยงานให้ทำหน้าที่นำข้าวกล่องจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง โดยมีเมนูไก่น้ำแดง ไส้กรอกและไข่ต้ม พร้อมน้ำดื่มไปมอบให้ถึงมือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ลำบากและเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนมพรรษา หกสิบเก้า พรรษา โดยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่จุดรับส่งผู้โดยสารประจำทางแต่ละอำเภอ สถานีรถไฟนครลำปาง และสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลำปาง ในการนี้พลตรีอนุทัยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้เน้นย้ำความสำคัญ ขอให้กำลังพลได้นำข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มที่หน่วยจัดทำขึ้น เพื่อต้องการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจริง และถือเป็นวันพิเศษที่สำคัญยิ่งของชาติไทย คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กำลังพลน้อมใจถวายเป็นพระราชกุศลด้วย พร้อมทางนี้ได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพปันสุข พร้อมอาหารกล่องให้กับประชาชนที่เดินตามทาง รวมไปถึงประชาชนที่ทำมาหากินในบริเวณเส้นทาง สร้างความปลาบปลื้มดีใจแก่ประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือ ทั้งกล่าวขอบคุณที่ทหารคอยเคียงข้าง และช่วยเหลือประชาชนเสมอมา